โอ้ไม่ขึ้นเลยครับอุ้ย ตายละไปโดนใส่อย่างนี้ โอ้โห โอ้สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ โดนสัตว์ใหญ่แน่นอน อุ้ย โอ้โหมากอดมากอด อุ้ย โดนใส่ตัวเนี้ย โอ้ โอ้โห โอ้ยไม่ขึ้น โดนแล้วโดนแล้วโดนบอส เอาละบอบอสละ อุ้ยขอเล็กขอเล็กขอเล็ก เบาเบาเบา เบาเบาๆกันอุ้ย ปลาดุก เอ้ย อุ้ยโดนบอสโดนบอส ตายละตายละ มาทำไม เอาแล้วบอส วันนี้เราโดนบอสนะครับไอ้ยา ขอเล็กขอเล็ก โอ้ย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 ไปอีกแล้ว มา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  ขึ้นมาบอส บอสอุ้ย ขึ้นมาเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่ขึ้น แต่ละสวิง อย่างนี้ต้องสวิงละ อู้ ฮ่าในที่สุด โอ้ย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 บอส บอสอย่าเพิ่งไป โอ้ย โอ้ย โอ้โห บอส โอ้ เราเจอบอสนะครับ อุ้ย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  อ้าวเพื่อนๆวันนี้ บอสมานะครับวันนี้บอสโอ้ โคตรใหญ่เลย อัสปิว ลา บอส ยอด